ทำอะไรอยู่อ่ะ
เน็ตกากแน่เลยแป๊บนึง
เน็ต เน็ต
เปลี่ยนละ โอเคน่าจะ
มาแล้ว เป็นยังไงบ้างอ่ะเรา
ดีกว่าเดิมไหม เอ้ยขนตาลอยเห็นปะ โอ้ยฟิลเตอร์อะไรดีอะ
โอ้ โอ้ยฉันยังได้ยินเสียง ประหลาดดีนะ
นี่น่าจะวุ่นวาย กับหมาแมวอยู่แป๊บนึง
ฮะเธอด้วยเหรอ
หืม
มีแมวด้วยเหรอ
มีอ้าว แมวหนึ่งตัว ไม่ต้องห่วงไม่เอาไปให้กลัวหรอก
อันเดรอันเดร
เมื่อกี้คนดูไลฟ์เยอะมากเลยอะ
เนาะงงเหมือนกันเพราะเมื่อกี้เจ้านาย
เข้ามาวู้
งง
เนี่ยตอนนี้เป็นไงบ้างจ๊ะ นี่เจอ
ดี ดีค่ะ ฉันต้องถาม
เมื่อกี้เป็นไลฟ์ Speak English เหรอ
ใช่แล้วมีคน request มา
ฮัลโหลเร็วฮัลโหลเร็ว
เอ้ยน้อง
ดูทีวีไม่เป็นดูจอไม่เป็น
<laughs> มองทุกอย่างยกเว้นจอ โอ้ยน่ารักอ่ะอายุเท่าไหร่อะน้องอายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ
3-4 ขวบนี่แหละจำไม่ได้
น่ารักจังเลย
ซื้อตอนโรงเรียน
อืม เมื่อไหร่เราจะไปถ่ายรูปกันอ่ะคุณ
นั่นดิ พอจะถ่ายปุ๊บตอนนี้ยังไม่ได้ตอนนี้ยังไม่ว่าง
ไป อ๋อแต่คุณ โอ้คุณถ่ายแบบจีนๆไปแล้วอ่ะแต่เราอยากไปถ่ายแบบ ตุจีนมากๆเลยว่ะ
เอ้ยจริงๆอ่ะมีชุดตรุษจีนของฟอเรนอยากถ่ายอยู่กันแซ่บแซ่บปะแซ่บปะ
อ๋อเออ เกินพี่เกินส่งให้ดูหน่อย
เออ
อืมอืม
เป็นตรุษจีนแซ่บปะ
มาเลย โอ้โหไม่ได้เลยว่ะอย่างนั้นชุดเราเบากันไปแล้วเราต้องไปซื้อชุดใหม่แล้วอ่ะ
อ้าวเหรอ ไม่นี่อยากทำสีผมใหม่อยู่
เตรียมไว้
คิดอยู่
อะไร
ทำสีอะไรดี ไม่รู้เหมือนกัน
ฉันว่าฉันอยากให้เธอทำโทนเย็นนะ
โทนเย็นเหรอโอ้โหนี่กลับไปคือแบบแดงเลย
แดงเลยเหรอต้อนรับตรุษจีนเหรอ
เพราะว่าอีกสักพักหนึ่งน่าจะต้องเปลี่ยนกลับไงตอนนี้ก็เลยกะแบบว่าอะไรก็ได้ที่แบบสุดไปเลยอะไรอย่างนี้
ฮะ แดง มันแบบแปลว่าต่อจากนี้มันจะแดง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 ไปเรื่อยๆนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แดง
ยัง
เดี๋ยววันก็ต้องกัดใหม่ ก็ผม
ไม่
อีก
อาจจะต้องกลับมาทำสีเข้มคือยังไม่รู้ไม่แน่ใจแต่ว่ารู้สึกว่าช่วงนี้แบบ
อ๋อ
ผมโคนดำแล้วน่าเกลียดมาก
อ๋อ แล้วตอนนี้คือผมมันเป็นสีอะไรอะทองเหรอส้มเหรอ
เป็นน้ำตาลเหลือง หลุดไงตอนแรกเป็นเทาแล้วก็กลายหลุดเป็นน้ำตาลเหลือง
อ๋อ I see I see
เดี๋ยวค่อยไปเลือกหน้างานอะไรกัน
คนบอกว่า can you sing one of BNK48 song
Let's go เลย365 วันค่ะ
<laughs>
น้องวโรตะพีพวกไหมล่ะ
โอ้โห โอ้โห ไม่ ไม่ได้เลยเพลงนี้แบบโอ้โหกินใจมาก ดู MV
คือมันมีวันที่ต้องไป
เดี๋ยว
อะไรอะถ่ายงาน6 คนใช่ป่ะแล้วเปลี่ยนท่อนร้องก็คือร้องไม่ได้ ร้องท่อนเพลงยังร้องไม่ได้
ยอมยอมใจ แต่ดีนะชอบชอบเพลงนี้อะ เอาจริง BNK มาสายฮานี่ก็เอาเรื่องนะ
ยกความดีความชอบให้จี้เลย
เออเข้าเออเข้ากับมันเลย
เอ้ยแต่ผมไม่ใช่คนตลกว่ะ
อะไรนะ
ผมไม่ใช่คนตลกอ่ะ
เราว่า สวยมักนกตลกมักได้ไงบางทีเราก็ต้องตลกบ้าง
คอนเทนต์แบบตลกก็คือไม่ผ่านเราไม่ผ่าน
เออเราอาจจะฉลาดเกินไปไง บางทีเราแบบ แกล้งตลกไม่เป็นเข้าใจเข้าใจเออ
เฮ้ยยังไม่ได้ไปดูซีรีส์เลยอ่ะ
อะไรอ่ะ เรื่องอะไร
ซีรีส์ละครที่อยู่เล่น
เรื่องล่าสุดอะเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้ยเรื่องล่าสุดนี้อื้อหือ ได้เลยแต่ว่าเราไม่ค่อยเซลล์เท่าไหร่เรื่องนี้เออจริง
จริงเหรอแต่ลุคแบบโซแบบ
แบบงงนิดหน่อยอะแบบ เป็นลุคที่ชีวิตประจำวันก็คงไม่ได้ไปเวนั้นเท่าไหร่ งงงงเลย
รอดีรอดี
<laughs> หล่อเลยเหรอไม่ใช่ ช่วงนี้งานเยอะไหมจ๊ะตัวเอง
ใช้ได้อยู่ง่วงอยู่ตอนนี้ หลายวันแล้ว
เหรอ
แต่คือไม่มีใครเห็นงานเรานะเราทำงานแต่ไม่มีผลงานออกมา
อ่ะ
แล้วคุณก็บอกเอ้าทำงานปะเนี่ย
เออใช่ใช่ใช่
แบบเออทำทำแต่ว่ามันแค่ไม่ได้แบบเออแอร์ เหนื่อย
มันใช้เวลาไงมันใช้เวลากว่ามันจะออกมาอะไร